คุณเชื่อไหม การเดินทางรอบโลกครั้งแรกคือการฆ่าตัวตายชัดๆ ปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า Magellan นำเรือ ห้า ลำ ลูกเรือ สองร้อยเจ็ดสิบ คนออกจากสเปน เพื่อพิสูจน์ว่าโลกกลม แต่แค่ สอง เดือนแรก พวกเขาต้องเผชิญกับคลื่นยักษ์ และการกบฏที่เกือบทำภารกิจล่ม หายนะจริงคือการข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก ใช้เวลา เก้าสิบแปด วันที่ไม่มีใครคาดคิด อาหารเน่าหนอน พวกเขาต้องกินหนู และเลื่อยไม้เรือเก่ามาต้มกินเพื่อประทังชีวิต ลูกเรือตายด้วยโรคต่างๆ นับไม่ถ้วน ร่างกายอ่อนแอจนไม่มีแรงแม้แต่จะยกใบเรือ น่าเศร้า Magellan ไม่ถึงฝั่ง เขาตายในการต่อสู้ที่ฟิลิปปินส์ทิ้งภารกิจไว้กลางทาง ฮวนแอนเกาโนจึงรับช่วงต่อ นำเรือลำสุดท้ายที่มีชื่อว่าวิกตอเรีย มุ่งหน้ากลับสเปน สาม ปีต่อมาเรือวิกตอเรียถึงฝั่งสเปน จาก สองร้อยเจ็ดสิบ คน มีคนรอดกลับมาแค่เพียง สิบแปด คนเท่านั้น แต่พวกเขาทำได้ พิสูจน์แล้วว่าโลกกลม และแผนที่โลกได้เปลี่ยนไปตลอดกาล การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจต้องแลกด้วยชีวิต คุณกล้าไหม คอมเมนต์บอกที อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามถ้าคุณชอบคอนเทนต์เหล่านี้